สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับเกจ Lufi XF นะครับ เมนูภาษาไทยนะครับ เป็นแบรนด์ของ Lufi Thailand นะครับนำเข้ามานะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับกับรถ Ford Ranger นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวเกจนะครับใช้งานอย่างไรนะครับ แล้วก็ ติดตั้งไว้ตรงไหนของส่วนรถนะครับอันนี้คือ Ford Ranger นะครับตัวนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เกจผมก็จะวางไว้ประมาณตรงนี้นะครับ เหนือพวงมาลัยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้งานอย่างไรในรถ Ford Ranger คันนี้นะครับ มาดูกันเลย เริ่มจากสตาร์ทรถนะครับ อันนี้เป็น Lufi XF เมนูภาษาไทยนะครับ เราสตาร์ทรถนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ตัวเกจก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อืม สวยงามนะครับ คมชัดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถดูค่านะครับต่างๆของรถ Ford นะครับ ได้ครบเลยนะครับ ทั้งความเร็ว วัดรอบ อุณหภูมิน้ำ แบตเตอรี่ boost เทอร์โบนะครับ แล้วก็สำหรับรถที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สามารถดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ได้ หลากหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้ทั้ง Toyota นะครับ Ford Ranger นะครับ Chevrolet นะครับ ทั้ง Chevrolet ของตัว Trailblazer นะครับ Cruze Sonic นะครับ แล้วก็ตัวหลาย ๆ หลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ที่สามารถดูน้ำมันเกียร์ได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับบริษัท Lufi Thailand นะครับ โดย ที ที Group นะครับ ได้นำนะครับเกจนะครับตัว Lufi XF ตัวนี้นะครับ ทำเป็นเมนูภาษาไทยนะครับสำหรับคนไทยโดยเฉพาะเลยนะครับ ทำมาเพื่อให้เราใช้งานของตัวเกจเข้าไปเมนูต่างๆได้ง่ายนะครับ ใช้งานได้ง่ายกว่าตัวเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ก็ สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมเลยมารีวิววันนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกจทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวเกจนะครับก็จะเป็น ลักษณะทรงกลมนะครับ สวยงามสปอร์ตนะครับ หน้าจอคมชัดแบบนี้เลยนะครับ จะมี shift light ด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็น shift light สีแดงนะครับ ซึ่งทางบริษัท Lufi Thailand นะครับ หรือ ที ที Group นะครับ ก็ได้แถมนะครับ แถม shift light สีแดงตัวนี้นะครับ ให้กับ ผู้ที่ซื้อเกจ Lufi Thailand ตัวนี้ไป เลยนะครับ ฟรีๆนะครับ ตัวนี้สำหรับ shift light นะ ขายในท้องตลาดอยู่ประมาณ สองร้อย บาทนะครับ แถมให้ฟรีนะครับ เพื่อไปติดตั้งใช้งานสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับ shift light นะครับ จะเป็นสีแดง เดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ ส่วนตัวเกจนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคานะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ รับประกันให้นะครับ หนึ่ง ปีนะครับ หนึ่งปีนะครับ ตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปี แต่มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับ ที ที Group นะครับและ Lufi Thailand นะครับเขาจัดโปรโมชั่นให้สำหรับคนที่สแกนผ่าน ไลน์ นะครับ Official ของบริษัทนะครับ และปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับ คุณรับประกันเพิ่มไปอีก สอง ปีเต็มนะครับ รวมกับประกันของสินค้าเดิม หนึ่ง ปีเป็น สาม ปีเต็มไปเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับ Lufi Thailand นะครับ XF ตัวนี้นะครับ ประกัน สาม ปีนะครับ โอ้โห ใช้กันยาวๆเลยครับ เกจที่ประกัน สาม ปีสำหรับ Lufi นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับใช้งานแบบนี้เลยนะครับ ดูเข็มวัดรอบนะครับเห็นไหมครับ สวยงามนะครับนี่ shift light ทำงานนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกจทำอะไรได้บ้างนะครับ เกจก็จะมีปุ่มด้านหลังนะครับ อยู่ สาม ปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มบนปุ่มกลางและปุ่มล่างนะครับ เราจะลองเปลี่ยนหน้าจอนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอที่สองเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ หน้าจอที่สามครับ เป็นค่ารวมเก้าค่าแบบนี้เลยนะครับ ก็จะบอกในเรื่องของความเร็ววัดรอบนะครับ แบตเตอรี่ อุณหภูมิหม้อน้ำ อากาศเข้าเครื่องนะครับ Engine Load ภาระเครื่องยนต์นะครับ การเปิดปิดของลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ค่าพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูหน้าจอต่อไปครับ เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็ทรงสวยนะครับ นี่เลยนะครับ อีกหน้าจอหนึ่งนะครับ หน้าจอนี้ก็สวยงามทีเดียวนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอที่อีกหน้าจอหนึ่งจะออกโทนสีเหลืองนะครับสำหรับคนชอบนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับ ก็คือเราสามารถนะครับเข้าเมนูนะครับ เมนูเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เดิม Lufi จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทาง Lufi Thailand นะครับ โดย ที ที Group นะครับ ได้ให้โรงงานผลิตเกจนะครับทำเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ เพื่อให้คนไทยนะครับได้ใช้งานในการเข้าไปเซตค่าต่างๆของเมนูเกจ Lufi ตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือมีการตั้งค่าระบบนะครับ เห็นไหมครับ เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ หน่วยนะครับ เราจะเอาเป็นหน่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปรับความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ ปรับความเร็วรอบที่เท่าไหร่ ปรับ boost ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยครับ สามารถตั้งเตือนนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยตั้งเตือนได้นี่นะครับ ผมก็ตั้งเตือนวัดรอบอยู่ประมาณ สามพัน รอบนะครับ เพื่อ test นะครับ แต่จริงๆค่าวัดรอบจะสูงกว่านี้นะครับ test shift right เปลี่ยนเกียร์อยู่ที่ สองพัน รอบนะครับ ความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ดูว่าเกจมีประสิทธิภาพ smooth ไม่ delay อย่างไรนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ตั้งเตือนที่ สิบเอ็ด โวลต์นะครับ อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับเบื้องต้นผมลองตั้งอุณหภูมิน้ำให้ดูนะครับ ผมจะตั้งให้ต่ำนะครับ ต่ำกว่าที่ลดอุณหภูมิน้ำโชว์อยู่ผมตั้งประมาณ สี่สิบ กว่าเนี่ยลองดูเกจเตือนยังไงนะครับ เห็นไหมครับ เกจจะเตือนแบบนี้เลยนะครับ ก็คือบอกเรานะครับ ทั้งไฟ shift light สีแดงมีเสียงนะครับ แล้วก็ตัว water temp ก็คือหม้อน้ำเนี่ย ก็คือจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ พร้อมเสียงเลย เราอยู่หน้าไหนนะครับ เกจเตือนทุกหน้านะครับ เห็นไหมครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ เตือนเตือนทุกหน้าเลยเป็นสีแดงพร้อมเสียงแบบนี้ shift light จะติดเตือนเราด้วยนะครับ ตัวนี้แถมไปให้นะ shift light บอกเบื้องต้นไปแล้วนะครับ อ่าสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจเลือกเกจวัดนะครับ ที่จะนำไปติดรถนะครับ ทางร้าน OBD Shop แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ใช้งาน smooth ไหลลื่นนะครับ รองรับกับรถทั้งเบนซินและดีเซลนะครับ ตัวนี้ นะครับ เราก็สามารถปรับค่าตั้งเตือนหม้อน้ำนะครับ ได้ตามใจชอบเลยนะครับ คุณจะให้เตือนอยู่ที่เท่าไหร่ โดยปกติจะตั้งอยู่ประมาณดีเซลจะตั้งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย องศานะครับ ส่วนรถเบนซินก็จะตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า องศานะครับเนี่ยตั้งง่ายนะครับนะครับ ปุ่มกดก็จะมีอยู่ด้านหลังแค่ สาม ปุ่มเท่านั้นนะครับ ใช้งานง่ายและเมนูเป็นภาษาไทยแบบนี้ด้วยนะครับ คนไทยใช้งานง่ายแน่นอนนะครับสำหรับเกจตัวนี้ประกัน สาม ปีเต็มนะครับ จุกๆเลยครับ ใช้กันยาวๆนะครับ ตัวนี้ Lufi นะครับ เกจใช้ดีนะครับ ตัวนี้ขายดีมากนะครับ ในร้าน OBD Shop ของเรานะครับ ลูกค้าให้การตอบรับเพราะเกจไหลลื่นนะครับ วัดตรงดูวัดรอบนะครับ เห็นไหมครับ กับตัวรถนะครับ เหมือนกันเลยนะครับนะครับ ไหลลื่นนะครับ นะครับ ดูเกจ smooth นะครับ ไม่ delay นะครับ อ่านะครับ ตัวนี้เกจนะครับยังสามารถที่จะทำการเปลี่ยนช่องนะครับ ต่างๆได้นะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ เป็นภาษาไทยเนี่ยการตั้งค่าหน้าจอนะครับ การตั้งค่ารายการนะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องการค่าอะไรเราก็กดเลื่อนไปหาตำแหน่งที่เราจะ ช่องที่เราจะแก้ไขแล้วกดปุ่มกลางเข้าไปแบบนี้เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกค่าต่างๆนะครับ มาวางได้แบบนี้เลยนะครับ คุณอยากได้ค่าอะไรนะครับ ก็ เลือกมาวางจัดเรียงตำแหน่งได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่าที่เป็นขีดแบบนี้ก็คือรถเราไม่มีเซ็นเซอร์ไม่สามารถวัดได้นะครับ อ่าเป็นขีดแบบนี้อ่าเมื่อได้ค่าต้องการนะครับ เราก็สามารถที่จะ save เขาเห็นไหมครับ ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวเกจนะครับ ยังสามารถนะครับที่จะใส่โลโก้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันใส่ยังไงนะครับ ก็คือเลือกที่การตั้งค่าหน้าจอตรงนี้นะครับ การตั้งค่ารายการนะครับ แล้วก็กด ปุ่มนะครับ ไปหาในตำแหน่งโลโก้ตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางหนึ่งครั้งนะครับ ง่ายนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกโลโก้ที่ต้องการนะครับเนี่ยครับเบนซ์นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini Cooper นะครับ Volkswagen พวกอะไรเงี้ยครับ Audi นะครับ มีเยอะเลยนะครับ มีเป็นร้อยกว่าร้อยโลโก้ได้นะครับ มีทั้งหมดนะครับ ทั้งรถยุโรปแล้วก็รถ ญี่ปุ่นนะครับ รถ มีหลายยี่ห้อเลย Land Rover Jaguar เอ็ม จี นะครับ เยอะนะครับตัวนี้ Fiat นะครับ Volvo Toyota นะครับ Lexus นะครับ เยอะเลยนะครับตัวนี้นะครับ Honda ก็มีนะครับ นิสสันก็มาครับ Subaru นะครับ Mazda นะครับ Mitsubishi นะครับ Suzuki นะครับ Isuzu นะครับ Hyundai นะครับ มีหลายยี่ห้อนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเชฟโรเลตก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ตามที่เราชอบนะครับ ก็กดแช่ไว้อย่างนี้นะครับ สังเกตไหมครับ โลโก้ก็จะมาเลยนะครับ เดี๋ยวลองทำหน้านี้ดูนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ วิธีก็คือเลื่อนมาหาในตำแหน่งของโลโก้นะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับนี่ครับ เราเลือกได้เลยอ่ะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับเนี่ยก็คือสามารถเลือกวางได้ในแต่ละหน้าไหมครับ อันนี้เป็น shape อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ โดยปกติก็จะตั้งเป็นโลโก้ของรถเรานะครับ หน้านี้ก็ตั้งได้นะครับโลโก้ นะครับเลือกได้เลย เหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้นะครับ เมนูภาษาไทยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ และเมนูเป็นภาษาไทยประกัน สาม ปีด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เกจวัดที่จะเอาไว้ตั้งเตือนค่าหม้อน้ำความเร็ววัดรอบนะครับ สามารถสแกนโค้ดลบโค้ดได้ด้วยนะครับทำให้เรารู้ว่าปัญหาไฟโชว์ engine นะครับ ที่รถของเราที่ขึ้นแถบสีเหลืองมานั้นนะรถเราเนี่ยเกิดปัญหาอะไรนะครับ โดยการเข้าเมนูก็เป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ ในการลบโค้ดนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ มาหาคำว่านะครับ รหัสวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยครับ ง่าย ๆเลยนะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปครับ เห็นไหมครับ จะมีเมนูการสแกนอ่านโค้ดปัญหานะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลย รถมีปัญหาก็คือจะขึ้นโค้ดให้นะครับ สามารถที่จะลบโค้ดได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแน่ใจแล้วเหรอว่าคุณจะลบโค้ดเรากดไปเลย เสร็จสมบูรณ์เห็นไหมครับ หรือสามารถที่จะตั้งลบโค้ดปัญหาเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ หรือลบแบบครั้งคราวได้ อันนี้คือปิดอยู่เราเปิดนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะลบลบโค้ดเป็นอัตโนมัติให้นะครับ ถ้าเราปิดก็จะลบเป็นครั้งคราวไปนะครับ อันนี้อยู่ที่การ เลือกใช้งานในการตั้งค่าลบโค้ดนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังที่จะสามารถปรับค่าสีไฟด้านล่างตรงนี้นะครับ สามารถทำได้นะครับนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร อันนี้คือสีแดงเห็นไหมครับ เราสามารถมันจะมี red สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ก็คือ red green blue นะครับ สามารถผสมสีได้นะครับเดี๋ยวอันนี้แดง สิบห้า ใช่ไหมครับ ผมจะผสมเขียวเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ เกจมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ด้านล่างเป็นสีอื่นอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนใส่สีน้ำเงินเข้าไป อ่า ก็จะเป็นสีชมพูอะไรเงี้ย สามารถตั้งได้นะครับเมื่อเราจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เอาสีเขียวออกนะครับ อ่า นะครับ เอาสีแดงออกก็จะเป็นน้ำเงินแบบนี้ เห็นไหมครับ ไฟด้านล่างจะเปลี่ยนเป็นน้ำเงินแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ สีน้ำเงินนะครับ เห็นไหม shift light เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ shift light ตรงนี้แถมฟรีนะครับ สวยๆนะครับ shift light ก็คือมีประโยชน์ก็คือในเรื่องของการบอกค่าเตือนนะครับ เห็นไหมครับ วัดรอบถึงนะครับ ผมตั้งเปลี่ยนเกียร์ไว้ที่ สองพัน รอบนะ shift light จะกระพริบแบบนี้นะครับ เมื่อตั้งเตือนไว้ สามพัน รอบ shift light จะเตือนเป็นเสียงนะครับ เห็นไหมครับ อืมแบบนี้เลยนะครับ รถเกียร์อัตโนมัตินะครับหรือเกียร์ธรรมดาใช้ได้เกียร์ธรรมดานี่สะดวกเลยนะครับมี shift light นะครับถึง สองพัน รอบให้เข้าเกียร์เปลี่ยนนะครับอ่ามันจะกระพริบปิ๊ดปิ๊ดอย่างนี้นะครับ เมื่อรอบถึงค่าที่เตือนไว้ สามพัน รอบมันจะเป็นเสียงดังครับ แบบนี้ประโยชน์ของ shift light นะครับนี้เลยนะครับ ก็ แนะนำเลยครับตัวนี้นะครับหน้านี้ก็ใส่โลโก้ได้นะครับเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับเลือกโลโก้ได้เลย จะเอาเป็นอะไรนะครับ เห็นไหมครับสวยงามนะครับเกจคมชัดนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้นะครับผม อยากแนะนำให้ลองเอาไปใช้ดูครับ นี่สามารถสแกนโค้ดต่างๆได้นะครับ เปลี่ยนช่องต่างๆได้นะนี่ก็เปลี่ยนช่องได้นะค่าไหนไม่อยากเอาสมมติไอตัวเวลาตรงนี้ผมไม่เอานะผมก็จะกดนะครับเพื่อเปลี่ยนค่าเมนูภาษาไทยนะครับเนี่ย ก็เลื่อนนะครับตัวแถบทึบนี่ไปหาช่องที่เราต้องการแก้ไขแบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่าได้เลยเห็นไหมครับ เป็นวัดรอบที่เป็นตัวเลขเดี๋ยวมาดูวัดรอบ smooth ไหมอ่านี่ครับวัดรอบแล้ว เห็นไหมครับเกจ smooth นะครับเนี่ย ไหลลื่นเลยนะครับตัวนี้ อ่านี่นะครับ มีอะไรอีกเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมนูรหัสวิเคราะห์ปัญหาทดสอบความเร็วตั้งเตือนได้นะครับตัวนี้ อ่า แล้วก็เมนูภาษาไทยมีคู่มือการใช้งานนะครับของตัวเกจแปลเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ทางบริษัทเขาทำมาเพื่อคนไทยนะครับตรงนี้ก็คือติดต่อทางโรงงานนะครับให้ทำเป็นภาษาไทยให้เราหน่อยได้ไหมนะครับเพื่อจะเอามาให้คนไทยได้ใช้งานนะครับต้อนรับสงกรานต์เลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่านี่หน้าจอสวยๆแบบนี้นะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับที่อยากจะ สั่งซื้อนะครับเกจ Lufi XF เมนูภาษาไทยตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อได้นะครับที่หมายเลขศูนย์ แปด เก้านะครับ เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับหรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า ห้า เจ็ดนะครับ มีบริการนะครับจัดส่งออนไลน์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับหรือขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับมีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ไม่ไม่เสียค่าติดตั้งใดๆนะครับเราเก็บส่งเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับด้วยประสบการณ์กว่าสิบปีนะครับตัวนี้ติดตั้งง่ายรวดเร็วนะครับไม่ตัดต่อสายไฟของรถใดๆทั้งสิ้นนะครับเสียบปลั๊กเข้าที่พอร์ต OBD ของรถนะครับหาตำแหน่งวางเกจที่เราชอบนะครับก็ใช้งานได้ทันทีนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับวิธีการ ใช้งานในเรื่องของการขับรถให้ดูอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับยังไงฝากกดติดตามนะครับเพจ Facebook OBD Shop นะครับหรือ YouTube ชื่อ OBD Shop ด้วยนะครับจะได้รับนะครับการรีวิวสินค้าต่างๆของทางร้านนะครับ ในอนาคตนะครับยังไงท่านใดสนใจนะครับเกจ Lufi XF เมนูภาษาไทยตัวนี้นะครับแถมไฟ shift light สีแดงแบบนี้นะครับ มีการรับประกันสินค้าให้นะครับสามปีเต็มนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่คุณลูกค้าต้องอมีการลงทะเบียนนะครับ ผ่าน ไลน์ Official นะครับของบริษัทนะครับ จะได้รับประกันเพิ่มจากเดิมเกจประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ประกันเพิ่มให้อีก สอง ปีรวมเป็น สาม ปีเลยนะครับสำหรับเกจ Lufi Thailand ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับเพจ Facebook OBD Shop นะครับ หรือ โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ วันนี้ขอจบรีวิวนะครับ Lufi นะครับ XF Thailand นะครับ ตัวนี้นะครับ เมนูภาษาไทยไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ